คุณต้องยอมรับว่าในการตรวจโกดังข้าวไม่ได้ตรวจแค่จังหวัดพิษณุโลกโกดังเดียวเฉพาะสตงตรวจตั้งหลายโกดังผมจำได้ว่าในสมัยนั้นมันมีภาพที่ข้าวไม่ได้มาตรฐานเยอะมากงั้นวันนี้ผมว่าสิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่สังคมเขารับรู้ได้ข้อเท็จจริงเองไม่ใช่ว่าผมจะมาอุปมาอุปไมยด้วยตัวผมเองมันเป็นกระแสของสังคมที่เกิดขึ้นเองในข้อเท็จจริงณขณะนั้น
การที่คณะกรรมการไปตรวจและมีข่าวออกมาว่าข้าวในโกดังรัฐบาลต่ำกว่าสเปค เก้าสิบหกจุดห้าแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ ผมเป็นคนไปให้การในชั้นศาล อัยการถามผมประเด็นนี้ผมตอบเลยครับผมตอบว่าข้าวก่อนเข้าไปเนี่ยนะครับท่านทราบไหมมันเข้าไปด้วยด้วยสเปคอะไร แล้วก็ท่านเข้าไปตรวจท่านตั้งสเปคอะไรตรวจผมผมถามอัยการประเด็นนี้เนี่ยอัยการตอบผมไม่ได้นะครับ ไม่รู้ว่าข้าวที่เข้าไปสเปคอะไรเพราะฉะนั้นสมมติถ้าจะกลั่นแกล้งกันนะครับถ้าจะกลั่นแกล้งจะรู้กันนะครับ รู้ว่าข้าวเข้าไปสเปคสี่แต่ไปตั้งไว้สเปคสองเพื่อตรวจ คือพูดง่ายตั้งมาตรฐานตรวจให้มันสูงกว่าสเปคที่เป็นจริงของข้าวยังไง report ออกมามันก็ต้องตกสเปคครับ
ที่กระสอบข้าวมันจะมีโค้ดไว้อยู่
ค่ะ
จะขอบข้าวจะบอกว่าเราข้าวนี้ภายใต้โครงการรับจำนำข้าวปีไหนห้าสี่ทับห้าห้า ห้าห้าทับห้าหกแล้วเป็นข้าวขาวหรือเป็นข้าวหอมมะลิของจังหวัดไหนโกดังไหนโค้ดทุกอย่างจะบอกหมดแล้วทุกอย่างมันคือสเปคแม้แต่ที่สุรินทร์น่ะถ้าจะให้ผมไปดูผมก็พอดูได้ว่าสิ่งที่คุณเอามาเจาะมันใช่ข้าวในโครงการนั้นจริงหรือไม่แล้วมันไม่ได้หลากหลายนะเพราะรัฐบาลคุณยิ่งลักษณ์ไม่ได้เก็บข้าวอย่างอื่นเลยเก็บแต่ข้าวสารงั้นการดูง่ายมาก
ค่ะ